สวัสดีค่ะ พบกับช่องพี่บ๊อบน้องจูเนียร์นะคะ มาอีกแล้วค่ะแม่แม่ที่เก่าเวลาเดิม ไม่ต้องมาทำท่ายืนกินตรงนี้เลย มาอีกแล้วค่ะแม่แม่วันนี้ มีเงื่อนงำอะไร มีแผนอะไรอีกวันนี้ ฮะ แบงค์ไม่สนใจเลยค่ะวันนี้ดู แบงค์ไม่สนใจนะคะ
กินแตงโมหวานหวาน
นี่ วันนี้เรามีข้อตกลงกันใหม่นะคะแม่แม่วันนี้แม่ว้าก็เดินมาหาแบงค์อีกแล้ว ควานแบงค์ก็ไม่สนใจพ่อจ๋านั่งทางนู้นแล้วก็หันมานี่ เราจะไม่รับเลี้ยงเด็ก
อืม
ไม่ต้องมาทำตาแบบ <laughs> ทำตาแบบว่า เหมือนถ้าเป็นคนก็ประมาณว่าเบ๊ปากนะคะแม่ดูนนวันนี้เขาไม่รับฝากนะ
รับปากอะเมื่อยวันนี้เอาเลี้ยงเองเลยได้ลูกวันนี้
อืม ไม่รับฝาก
ว่าแบบ
ลูกใครคนนั้นก็เลี้ยงเอง ใช่ไหม
ลูกกายคนนั้นก็เลี้ยงเองเลย
ไม่ต้องมายืนแบบว่าทำหน้าสลอนหรอก
ไม่ต้องมาข้าง
ไม่แบบว่าแม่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 สังเกตดูนะ ไม่กล้าขอกินแตงโมเลยแม่แม่ดูแม่แม่ดู <laughs> คือ ไม่กล้าขอกินแตงโมเลยวันนี้ คือแบบกะจะมาอ้อนแบงค์จะจะแหละวันนี้อ่ะ
อือหือ
มีบ่นคำรามด้วยนะ ปกตินี่ถ้าเห็นแบงค์ผ่าแตงโมวางอย่างนี้คือ มือไม่นาคแล้ว ดูแม่แม่ดู
อือหือ
ดู
แต่อีบ้าแต่แม่ง
จะจะจะมาจะมาฝากลูกกับแบงค์ไม่กล้าพูดนะคะแม่ดูจากอาการแล้ว ไม่กล้าพูดหรอ ไม่กล้าฝากนะคะแม่
นั่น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 
ดูจากอาการแล้วไม่กล้าพูดกับแบงค์ว่าวันนี้จะขอฝากอีกหนึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย
พอแล้วพอแล้ว
ดู
พอแล้วผมไม่ได้ถูกฉันอีกแล้ว
นี่เขากินแตงโมช่ำๆ
อือหือ
พอใกล้ๆหน่อยว่าเลยวันนี้เขาไม่รับฝาก ไม่รับฝากหรอกวันนี้
บ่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 
ไม่รับไม่รับ
บ่รับปากมัน
ไม่รับฝาก
บ่บ่อือหือบ่บ่
ลูกใครก็เลี้ยงเองเลย ดูดู ปกตินี่แบบว่าจะแย่งออกจากมือแล้วนะ วันนี้คือแบบ พูดดังกับแบงค์ไม่ได้นะคะแม่ เดี๋ยวแบงค์จะไม่ใจอ่อน เลี้ยงเธอแบงค์เอ้ยหนึ่งวันเอง เลี้ยงให้เธอจะไม่จะไม่ไปนานหรอก เราไปแป๊บเดียว
ไปคู่มือ
ไปคู่มือเลย
ไปคู่มือ
ไปทุกวันแบงค์บอก
ไปคู่มือ
แม่ไปแป๊บเดียวแบงค์อย่าทำเป็นบ่นนักเลย
ไปคู่มือมือนั้นก็ไป
โอ้โอ้ไปตรงโน้น แล้วก็มาตรงนี้
แต่ไปเอาลูกมาปะเอาลูกมา
ดู
เอาลูกมาปะลูกลูกลูกคือไงบอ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 
ฝากทุกวันลูกนี่ทำไมไม่เอาไปฝากธนาคารบ้าง
บอบอบอ บอบอบอ
ไม่คิดจะเลี้ยงเลยใช่ไหม
อืมบอบอ
โอ้จะไปหาหนุ่มตลอดเลย
เอาละ
วันเดียวนะแบงค์นะ มีอะไรแล้วก็ช่วยเหลือกัน ลูกเต้าไม่รู้อยู่ไหนนะคะแม่แม่แต่ละวันนี้ เอาไปเข้าไฟแนนซ์ได้ไหมฮะจู แม่ว่าเอาจูไปได้ไหม
เอาเจ้าของไปขอไฟแนนซ์
เอาไปฝากกับไฟแนนซ์ <laughs> เอาเจ้าของไปขอไฟแนนซ์ เอา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มา
จูน้ำแม่ไปได้นี่
จู จูมาเอาแม่เราจูเร็ว
จูน้ำแม่ไปได้นี่
แม่ว่าว่าจะเอาจูไปเข้าไฟแนนซ์ฝากไว้แล้วนะ มาแล้วใครแม่จูมาแล้ว แม่แม่มาแล้ว จูมาตามแล้ว แม่แม่มาแล้วนุนมาแล้วแม่แม่ดู
เอาไปเลย ปะปะ
มาแล้ว
ไปบุญไปบุญไป
แม่วามีแผนจะเอาจูไปฝากไฟแนนซ์
ไปไปไป
มาแล้วค่ะแม่แม่
ไปไป
แม่วาเสร็จแน่วันนี้
ไป ไปไป
แม่แม่มองเห็นไหมมาแล้วค่ะแม่แม่มาแล้ว
ไป
แม่วา
ไปไปบุญ
นู่นมาแล้วลูกมาแล้วลูกมาตามแล้ว
อ่าลูกมานั่งเหรอไป
ลูกมาตามแล้ว จู แม่วาบอกว่าจะเอาจูไปเข้าไฟแนนซ์น่ะเอาไปฝากไว้กับไฟแนนซ์ทำยังไง มาแล้วใช่แม่ พ่อ พ่ออะไรเหรอ
ก็จะจูไปขอไฟแนนซ์แหละ
ไฟนงไฟแนนซ์อะไรล่ะพ่อ พอดีเลยไฟแนนซ์แตก <laughs> เจอจูเข้าไปไฟแนนซ์แตกแน่นอนหาแล้วใส่แม่มาแล้ว <laughs> อดแน่ <laughs> จูมาแล้ว วันนี้ไม่ได้ไปนะคะแม่จูมาตาม เศร้าเลยหน้า วันนี้พักหนึ่งวัน คิ้วจางวันนี้ไม่ต้องไปหรอกวันนี้คิ้วจาง
ไม่สนเลย
วันนี้ดูคิ้วจางไปไม่สวยนะวันนี้ จูมาตามแล้ว จู จูพาแม่ไปหน่อยไป แม่มามาป้วนเปี้ยนอยู่แต่กับพ่อจ๋านี่ มาฝากตลอดเลย
แอะแอะแอะ
มาเร็วมาเร็วอยู่ด้านหลัง
พี่โจ
แม่แม่อยู่ด้านหลังอะไรอันนี้ก็สะกิดอยู่นั่นแหละ
บ่รับปากมื้อนี้บ่รับปาก
สะกิดอะไรเนี่ยสะกิดแบงค์อีกแล้ว
มื้อนี้บ่รับปากมื้อนี้
วันนี้เขาไม่รับฝาก อืมมาแล้ว สรุปวันนี้แผนการ
พอแล้ว
หนีลูกเที่ยวไม่สำเร็จนะคะแม่แม่ลูกมาแล้ว
ลูกมานำแล้วเนาะ
ลูกมาตามแล้ว
มาตามมาตามแม่บ่ล่ะ
อืมวันนี้มาตามแม่
มื้อนี้อยู่กับพ่อบ่หนึ่งมื้อ
บ๊ายบายบ๊ายบายนะลูก อย่าลืมกดไลค์
บ๊ายบาย
กดแชร์ กดติดตามให้ช่องพี่บ๊อบน้องจูเนียร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
กินได้ได้นะ